ค่ะสวัสดีค่ะนักเรียน ตอนนี้เดี๋ยวครูจะเฉลยข้อสอบเติมคำนะคะ หลังจากที่ให้พวกเราทำในข้อ 51 ถึงข้อ 60 นะคะ มาดูข้อแรกกันเลยค่ะ ข้อ 51 นะคะ นักเรียนจะต้องเติมนะคะ หน้าคำศัพท์คำว่า a ใช่ไหมคะ ซึ่งคำว่า a ตรงนี้ก็จะมีความหมายแปลว่าอะไรคะ ค่ะ แปลว่าที่นะคะเป็นตัวชี้สถานที่นะคะ หรือว่าเป็นตัวชี้เวลาได้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นตัวชี้เวลาก็จะแปลว่าเมื่อหรือตอนก็ได้ค่ะ ตอนนี้ไม่ได้เห็นคำกริยานะคะ ด้านหลัง ตรงนี้เราจะต้องสะกดนะคะ กริยาของเราคือด้านบนนะคะ เราจะได้คำว่าคาใช่ไหมคะ คาที่แปลว่าไปใช่ไหมส่วนไวยากรณ์นะคะตัวรีอึนนะคะกอมนีดา มีความหมายแปลว่าอะไรคะ เมื่อใช้กับคำกริยาด้านหลัง เรียนกอมนีดา แปลว่าจะนะคะเป็นทำให้ประโยคของเราในเป็นรูปอนาคตนะคะ หมายถึงจะ เพราะฉะนั้นเมื่อรีอึนกอมนีดาอยู่กับคำกริยาคานะคะ ก็จะกลายเป็นคาลกอมนีดานะคะ แปลว่าจะไปใช่ไหมคะพวกเราก็คือจะไปที่จุดๆๆนะคะ รอหมายถึงเพื่อ กริยาหน้ารอนะคะ มีคำกริยาว่าโพที่แปลว่าดูใช่ไหมคะตัวชี้กรรมตรงนี้ค่ะทำให้เราเห็นคำนามนะคะ ที่อยู่ด้านหน้า ซึ่งก็จะอ่านว่ายองฮวาหมายถึงภาพยนตร์ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็จะเริ่มรู้แล้วนะคะว่ายองฮวาเรินโพโรเราจะต้องจุดๆๆเอคำนี้ดา ยองฮวาเรินโพโรคึกจังใช่ไหมคะคึกจังเงขัลกอมนีดาก็จะแปลว่าจะไปโรงภาพยนตร์เพื่อดูหนังนะคะ ก็ตอบเป็นคึกจังใช่ไหมคะ แปลว่าโรงหนัง เมื่อนักเรียนเห็นตัวชี้ A นะคะ ก็จะคู่กับคำศัพท์ซึ่งเป็นสถานที่นะคะ หรือบางครั้งก็จะเป็นเวลาได้ด้วยนะคะ อย่างเช่น 아침에, 저녁에, 오전에, 오후에 เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตอน โอฮูก็เป็นบ่ายนะคะ จะชี้เวลาได้ด้วยนอกจากชี้สถานที่นะคะ แต่กรณีข้อ 51 ของเรียนเนี่ย เป็นตัวชี้ที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ใช่ไหมคะ คำว่าชิกตังก็หมายถึงอะไรคะ ร้านอาหารใช่ไหมคะ ส่วนตัวเลือกที่2นะคะ อ่านว่าอึนเห่งก็หมายถึงธนาคารนะอึนเฮง นี่ตัวเลือกที่1อ่านว่าซอจอมหมายถึง ร้านหนังสือนะคะซอจอม นะคะ ประโยคของตัวเองเนี่ยก็จะต้องเติมคำว่า영화를 보러เพื่อไปดูภาพยนตร์ 극장에 갈 겁니다จะไปที่โรงหนังนะคะ จะไปที่โรงหนังเพื่อดูภาพยนตร์นะคะ ในส่วนของข้อที่1 ข้อที่51นะคะ จบไปแล้ว เรามาดูในส่วนของ52นะคะ ข้อ52เช ชอเอเช แปลว่าฉันใช่ไหมคะ หรือว่าของฉัน ตัวชี้ประธานของเรียนนึน เรามีคำศัพท์คำว่าชินกุ ที่แปลว่าเพื่อน เชชินกุ ถูกนำมาแปลรวมกันนะคะ ก็จะหมายถึง ฉันเพื่อน ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ต้องแปลว่าเพื่อนของฉัน เพื่อนของฉัน เชชินกุเนน จุดๆๆ ตรงนี้ให้เราเติมว่า 잘합니다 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 잘해요 잘합니다หมายถึงเก่งหรือดีนะคะ 잘해คือทำเก่ง ทำสิ่งนั้นได้เก่ง หรือว่าทำได้ดีเลยค่ะ 잘합니다เราจะต้องแต่งว่าเพื่อนของฉันเขาเก่ง แล้วก็ตรงนี้เป็นกรรม เขาเก่งเรื่องอะไรนะคะ 공부แปลว่าเรียน โยรีหมายถึงพ่อใหญ่โยอะไรคะโยรีเรื่องโยรีทำอาหาร โนแร โนแรเรโนแรหมายถึงเพลงใช่ไหมคะ และอุนดงหมายถึง กีฬาหรือว่าออกกำลังกายนะคะอุนดงเงิน อันนี้เรียนก็จะบอกว่า제 친구는จุดๆ뭐뭐에 잘합니다 ทีนี้เราเจอคำว่าอะไรบ้างคะ ตัว 고향 음식 นะคะ 맛있습니다 맛있습니다 고향 음식은 อาหารใช่ไหมคะ 음식 อาหารถูกขยายด้วยคำว่าโค향ที่แปลว่าบ้านเกิดนะคะ อาหารพื้นบ้านนะคะอาหารประจำบ้านเกิดของเราประจำประเทศของเรา เรียกว่าโค향 음식 맛있หมายถึงอะไรคะ맛있 맛있다 맛있습니다 อร่อย맛있어요 고향 음식 만든หมายถึงทำ ประกอบการปรุงอาหารนะคะ เกี่ยวกับอาหารเรียนว่าเพื่อนเราเก่งอะไรคะ อ๋อ ต้องโยรีใช่ไหมคะโยรีเร잘합니다 제 친구는 요리를 잘합니다เขาก็จะบอกขยายว่าเพื่อนของฉันนะเขาก็ จะทำอาหารบ้านเกิดค่ะ อร่อย ต่อมานะคะมาดูที่ข้อ53ของเราค่ะ อ๋อมีคำว่าชิปและ ชิปตัวนี้จะเชื่อมกับโกของตัวเลือกทุกอันนะคะ หมายถึงไวยากรณ์นั่นเองค่ะโกชิปตะ โกชิพอย โกชิปตะหมายถึงอะไรคะจำได้ไหม โกชิปหมายถึงอยากใช่ไหมคะ มีความหมายก็คืออยากหรือว่าต้องการนะคะ นี่อยากอะไรอะ เคโซ เคโซหมายถึงคำวิเศษใช่ไหมคะแปลว่าต่อเนื่องเคซุกทำสิ่งนั้นต่อเนื่องนะคะดำเนินต่อไป 계속하다 계속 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 ก็เขาทำอะไรต่อเนื่อง ให้เราเติมใช่ไหมคะ ให้เราหากริยามาเติม 여기 หมายถึงที่นี่ 여기 여기에서 계속 จุดๆ 고 싶습니다. 사귀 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 หมายถึงคบหากันนะคะ หมายถึงคบกัน คบหากัน ดูใจกันนะคะ 만든 กริยา 만든 แปลว่าทำ กริยา 일하다 일하 ทำงานใช่ไหมคะ 일하다 และคำกริยา 빠지 หมายถึงอะไรไม่เข้าร่วม 빠지다 หมายถึงการที่ไม่เข้าร่วมนะคะอยากที่จะจุดๆทำอะไร อยากที่จะทำอะไรต่อเนื่องที่นี่ ทำต่อที่นี่นะคะ ก็คือเขาได้บอกว่า다음 달 다음ถัดไป 달 แปลว่าพระจันทร์ แปลว่าเดือนนะคะ 다음 달 ก็หมายถึงเดือนหน้า 다음 달에 ในเดือนหน้า ในเดือนหน้า 다음 달 다음 달에 근로계약이 끝납니다. 근로계약이 끝납니다. 근로계약 หมายถึงสัญญาจ้างงานนะคะ กึดหมายถึงอะไรคะ หมายถึงเสร็จใช่ไหมคะ หมายถึงสิ้นสุดนะคะ สัญญาจ้างงานก็คือสิ้นสุดนะคะ ก็คือหมดใช่ไหมคะ 다음 달에 근로계약이 끝납니다.
เขาก็บอกว่า 계약 기간 ช่วงระยะเวลาสัญญาจ้างนะคะ ขีกันเป็นระยะ เคยักก็หมายถึงสัญญา ยอนจัง ต่อหรือว่าขยายเวลาออกไปใช่ไหมคะ ยอนจังหมายถึงการต่อขยายนะคะ เพิ่ม ซูอิดหมายถึงสามารถ มยอนแปลว่าถ้า มยอนอยู่หลังตัวไหนเนี่ยก็แปลย้อนนะคะ ขึ้นผสมกันไปค่ะ ถ้าสามารถต่อระยะเวลาของสัญญาจ้าง ก็อยากที่จะอยู่ที่นี่ต่อไปใช่ไหมคะ อยากที่จะทำงานที่นี่ต่อไป แล้วข้อ 3 계속 일하고 싶습니다.ต่อมานะคะคำถามข้อที่ 54 นะคะ 다음 달 จำได้ไหมคะ 다음 달 다음 แปลว่าถัดไปนะคะ 달 แปลว่าเดือน เดือนถัดไปนะคะ หมายถึงเดือนหน้า 다음 달에 한국어 능력 시험 한국어 능력 시험 หมายถึงการทดสอบความสามารถภาษาเกาหลีนะคะ การสอบภาษาเกาหลี การสอบวัดความสามารถภาษาเกาหลีนะคะ 한국어 능력 시험 การสอบความสามารถด้านภาษาเกาหลีนะคะ 있습니다. อิดหมายถึงมีหรืออยู่ใช่ไหมคะ เราใช้เลือกที่จะมีนะคะ 다음 달에 한국어 능력 시험이 있습니다. เดือนหน้าก็จะมีการสอบความสามารถภาษาเกาหลีแล้วนะคะ นอจีใช่ไหมคะนอหอเรียน นอหนูจะอยู่ในตัวเลือกนะคะ นอจีแปลว่าอะไรนะ ในไวยากรณ์ที่เราท่องสอบครูกัน นอจีจำได้ไหมหมายถึง เป็นเวลาใช่ไหมคะ นอจี เป็นเวลา เราต้องใช้กับฮันกุโก ฮันกุโกหรือ เรียนว่าฮันกุกอหมายถึง เกาหลี ฮันกุกเติมอเข้าไปเติมอด้วยจะหมายถึงภาษานะคะภาษาเกาหลี 한국어는 ต้องตอบ 한국어มันต้อง 가르치다 หมายถึงสอน 물어보다 หมายถึงสอบถามนะคะ 예습하다 예습 ก็คือ ทำแบบทดสอบค่ะ ฝึกฝนทำ 예습 ทำ แบบทดสอบ ทำแบบฝึกนะคะ 공부하다 หมายถึงเรียน 한국어 ต้องเชื่อมด้วย 공부 ใช่ไหมคะ 한국어를 공부하다 เรียน มีสอบแล้วก็ต้องมีการเรียนนะคะ 한국어 공부 เรียนไม่เท่าไหร่ก็จะได้สอบแล้วนะคะ แต่ก็จะได้สอบแล้วใช่ไหมคะเราเรียนภาษาเกาหลีเป็นเวลาไม่เท่าไหร่ ก็จะ สอบนะคะชีฮอมึง ชีอยากสอบแล้วใช่ไหมคะอยากที่จะเข้าสอบแล้ว นะคะ ตอบข้อ 4 ต่อไปเลื่อนดูหมายเลข 55 นะคะ ตวนตูทวนฉี นะคะชีแปลว่าคุณใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะรู้โดยทันทีว่าด้านหน้าเป็นชื่อของเขานะคะ ชื่อว่าคุณทวน คุณตวนคุณตวน แม่อูหมายถึงมาก เป็นคำวิเศษ หรือคำขยายคำกริยานะคะ ซึ่งกริยาก็จะอยู่ตรงตัวเลือกนะคะ ตวนเขาเป็นอะไรมาก จุดๆๆเขาเป็นอะไรมาก 사람 사람 หมายถึงอะไรคะ 사람 คน 입니다 กริยา e ของเราคำกริยา e หมายถึงคือค่ะเป็น คือก็ได้หรือว่าเป็นก็ได้ค่ะ นักเรียนจะต้องหาว่าตวนเป็นคนจุดๆๆมากนะเราเห็นคำว่าขยายไหมคะ 일찍 แปลว่าก่อนเวลาใช่ไหมคะ 일찍 แต่เช้ามาก่อนเลย มาก่อนเวลาเลยนะคะ 출근 ก็คือเข้างานใช่ไหมคะ 출근 มีชุนเดียวที่แปลว่าเข้า นอกนั้นมันจะเป็นออกนะคะ 출근 ที่แปลว่าเข้างานนะตัวอันเนี่ยเขาจะ 일찍 출근 มาทำงานแต่เช้าเลยอะค่ะ ก็แสดงว่าเขาเป็นคน 똑 똑하다 똑똑 แปลว่าฉลาด 멋있다 หมายถึงหล่อเท่นะคะเป็นคนหล่อเป็นคนเท่จังเลย smart 부지런 หมายถึง부지런 ขยันใช่ไหมคะ และ 재미있다 재미있 ก็คือสนุกสนานนะคะสนุกน่าสนใจ 재미있 เนี่ยเพราะฉะนั้น또한 씨는 매우 부지런한 사람입니다. 부지런 เดี๋ยวเราอธิบายวันนี้นะคะ 5 ข้อแรกกันสำหรับพวกเรานะคะ เราลองดูสิคะว่าความเข้าใจเรื่องของการเติมคำของเราเนี่ยจะดีขึ้นหรือยังนะคะ สวัสดีค่ะ